ครับ
สวัสดีครับ ผมยอดคลาสสิกครับ
ค่าย
ค่ายไอ ไลซิ่งครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
รถดีครับ
เปลี่ยนชื่อมาใหม่เลย
ครับ
ล่าสุดเลยว่าไฟแรก ชื่อนี้
ครับไฟแรกครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
FA ครับ
ไหนนะ
FA Group ครับ
อ๋อมาซ้อมเอกูแล้ว ทีแรกเราซ้อมอยู่ที่
ขอนแก่นครับ
ตอนนี้มาที่นี่เนาะแล้วอยู่ที่นี่มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ก็พี่ๆในค่าย
พี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
15เข้า16ครับ
สูงเท่าไหร่
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
46 47ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์ทุกสไตล์ครับ
ครบเครื่องเลยวันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรอาวุธนะยังไม่เคยต่อยกันนะ
ยัง
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกว่าแต่เขายังได้ดูยัง
ครับ
ไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายต่อยกับเขา วางเกมวางแผนยังไง
เรื่อยๆไปครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้เข้าไปเดียว
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับไอ้จอมแก่นครับ
เพียงมั้ง
แพ้ครับ
พาแพ้คะแนนเหรอ
แพ้นอกครับ
ไปโดนอะไรจอมแก่น
โดนแทงครับ
โอ้หล่นเลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
จำไม่ได้ครับ
แล้ววันนี้ต่อยเวทที่
43ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
43 จุด 42.9ครับ
อ๋อมาขาดนิดนึงมาขาดจุดหนึ่งก็เหมือนมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
แจ้งเกิดครับ
เอาชนะนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4 โลครึ่ง
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละของเราหลัก
ประมาณ50-60
คนจังหวัด
โคราช
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ยอดคลาสสิกนะครับ
วันนี้พร้อมเอาแจ้งเกิดด้วยนะเอาชนะด้วยอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
เต็มที่ครับ